เหมือนยกจอทีวีใหญ่ๆนะคะ มาตั้งอยู่ในรถกันเลยนะคะ คือทุกอย่างเนี่ย safety มากๆพญาแห่งท้องถนนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ MONTER REVIEW BMW อมานเพรสชี โอ้โห ทุกคนไม่ต้องบอกกันแล้วค่ะว่ามอนเตอร์อยู่กับใครนะคะ เพราะว่าเขาเด่นเป็นสง่าขนาดนี้ใช่แล้วค่ะมอนเตอร์มาพร้อมกับ BMW i เซเว่น นั่นเองค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ซึ่งมอนเตอร์เคยพาเคยทำคลิปพาชมงานเปิดตัว BMW i เซเว่น ไปแล้ว กดเข้าไปดูที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะชมบรรยากาศงานเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะมอนเตอร์ได้มีโอกาสมาทดลองขับเจ้า BMW i เซเว่น ด้วยตัวเองนะคะ ได้สัมผัสเขาก็เลยอยากจะเอามาแชร์ผู้ชมทางช่องของมอนเตอร์ วันนี้นะคะมอนเตอร์จะพามารีวิวจุดเด่นๆนะคะ หลักๆของเจ้า BMW i เซเว่น นั่นก็คือ Theater Screen ค่ะ จออันใหญ่จอดูหนังสุดใหญ่โตของเขานั่นเอง แล้วก็พาชมพวกแสงไฟความสวยงามนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่มอนเตอร์พามารีวิวตอนกลางคืน เพราะว่ายามค่ำคืนเนี่ย เจ้า BMW i เซเว่น เนี่ยจะยิ่งเด่นเป็นสง่าเป็นพญาแห่งท้องถนนนั่นเองนะคะ โอเค อย่าเสียเวลากันเลยค่ะ เราไปชมกันเลย และตอนนี้นะคะมอนเตอร์ก็อยู่ภายในรถของเจ้า BMW i เซเว่น กันแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่เป็นไฮไลท์ตำแหน่งที่นั่งไฮไลท์ โอ้โห นั่งแล้วรู้สึกแบบชีวิตเรานี่แบบมีมูลค่าขึ้นมาทันทีเลย โอเค อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าค่ะ จอ Theater Screen มันจะหรูหราขนาดไหนดูสิคะ ชมด้วยตาตัวเองมันก็แบบ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย จอ Theater Screen ของเรานะคะ อยู่ตรงหน้ามอนเตอร์แล้ว ใหญ่โตมากๆ ดูสิโหเหมือนยกจอทีวีใหญ่ๆนะคะ มาตั้งอยู่ในรถกันเลยนะคะ โอเค มาค่ะ จอ Theater Screen ตัวนี้นะคะ จุดไฮไลท์ของเขานั่นก็คือสามารถดูหนังได้ เรานั่งอยู่บนรถเราสามารถแบบดู entertainment ทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Prime ที วี นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด สอง วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกคือ eSIM นะคะ วิธีนี้เจ้าของรถนะคะจะต้องลงทะเบียนด้วยตัวเอง ลงทะเบียนการใช้งาน ซึ่งสามารถใช้งานฟรีได้ หนึ่ง ปี ส่วนวิธีที่สองนะคะ คือวิธีที่มอนเตอร์เลือกใช้ในวันนี้ก็คือต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะคะ มาค่ะ นี่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะมอนเตอร์ก็ต่อสายกับ เอช ดี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปที่จออยู่ด้านหลังจอเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมอนเตอร์จะขอสาธิตการดูหนัง ชิลๆวันนี้นะคะ ดูอะไรกันดี โอเค ลอง Netflix ดีกว่า ดูค่ะ ดูค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะ มันเหมือน screen mirror เลย ตอนนี้มันยังไม่เต็มจอใช่ไหมคะ เราสามารถปรับให้ภาพมันเต็มจอแบบจุใจได้เลยนะคะ เลื่อนเข้ามาที่ display เลยค่ะ แล้วก็อยู่ด้านนี้ด้านล่างคำว่าเต็มจอ เห็นไหมคะ เพียงแค่นี้เอง นี่คือโรงหนังเคลื่อนที่ของมอนเตอร์ โอ้โห ใครจะไปรู้ล่ะคะ นั่งรถไปดูซีรีส์ไป เบาะนวดก็มีอีกต่างหาก โอ้โห อะไรมันจะสบายขนาดนี้ ดูหนังดูซีรีส์ที่เราชอบนะคะ พร้อมเปิดซันรูฟ นะคะ ซึ่งซันรูฟก็จะมีไฟนะคะ เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่หรือเราสามารถตั้งค่าได้เองอีกด้วย อ่ะ ปิดปิดเสียงสักหน่อยนะคะ โอเค ดูได้ทั้ง Netflix Prime ที วี YouTube ไหนลอง YouTube มั่งสิ อ่ะ ดูค่ะ
กูไม่ชอบเลยตอนนี้ ไม่ชอบบรรยากาศนะครับ ไม่ชอบกลิ่นมึงนี่แหละ มาทั้งพี่ทั้งน้อง
เป็นไงคะ สุดยอดมากๆเลยอ่ะ ใครจะไปคิดว่าการที่เราแบบได้นั่งพักผ่อนสบายๆ นึกถึงท่านผู้บริหารที่แบบ โอเค เอางี้ไม่เสียเวลาดีกว่า ยังไงวันนี้มอนเตอร์ก็อยากจะลองให้มันครบทุก feeling เนาะ เดี๋ยวขอโชเฟอร์จำเป็นนะคะ ลองขับพี่คะ ลองขับวนๆให้แบบนิดนึงให้มอนเตอร์แบบ รู้ feeling นิดนึงว่าแบบอ่า ถ้าเราแบบเป็นเจ้าของรถแล้วนั่งอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเราจะรู้สึกยังไงเวลาที่รถมันแบบขับขี่อยู่บนท้องถนนนะคะ โอ้ยเห็นไหมคะมอนเตอร์เผลอหลับไปเลยมันนั่งสบายแบบมากๆมอนเตอร์บอกแล้วหลับไปไม่รู้กี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยโอเคอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่ามอนเตอร์อยากลองให้มันครบจริงๆพี่โชเฟอร์คะเดี๋ยวหาที่จอดให้มอนเตอร์ลองขับดีกว่าเนาะลองขับลองรู้ feeling ว่ารถ BMW i เจ็ด จะฟินขนาดไหนเห็นทุกคนที่ได้ลองขับเนี่ยเขาบอกกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าเป็นสุดยอดรถของ BMW เลยคันนี้มาเดี๋ยวมอนเตอร์ไปพาไปลองด้วยตัวเองกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะมอนเตอร์ก็อยู่กันที่ภายในห้องโดยสารหน้าหน้าคนขับแล้วนะคะมอนเตอร์จะลองขับเลยนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะที่เข้าเกียร์ก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กเป็นแบบ ติ๊กรูปแบบใหม่นะคะ โอเค โอ้โห คือ อุ๊ปส์เดี๋ยวขอคาด belt นิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัย โอเค ซึ่ง โอ้โห เมื่อกี้จอดอยู่ไปเข้าเกียร์เลยค่ะ ไอเราก็ว่าเอ๊ะทำไมรถไม่ไปนึกว่าพังที่ไหนได้ ยังไม่ได้กดสตาร์ท จะบ้าหรือเปล่า รถอะไรเงียบขนาดนี้ เงียบมากค่ะ โอ้โห คือมันเป็นเหมือนเราแบบนั่งอยู่บนแบบปุยนุ่นหรือบนก้อนเมฆแล้วแบบลอยไป ลอยไป โอ้โห นุ่มมากค่ะ เดี๋ยวมอนเตอร์จะหาที่โล่งๆนะคะ เพื่อลองเหยียบดู โอเค ซึ่งมาด้านหน้านะคะ มอนเตอร์ขอพูดไฮไลท์เด่นๆของเขาเลยที่พอเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ไฟ Ambient Light สวยงามมากๆค่ะ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเขานะคะ ได้ตามโหมดการขับขี่นะคะ เห็นไหมคะ กดเข้ามาที่ My Mode เลยค่ะ โอเค กดที่มาเข้ามาที่ My Mode นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Personal นะคะ โหมด Sport โหมด Efficient นะคะ Expressive เนี่ย โหมด Relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโหมดเยอะแยะมากมาย โหมด Theater ก็คือเมื่อกี้ที่เราไปลองกันด้านหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งโหมดการขับขี่ตรงนี้เวลาที่เรากดเข้าไปเปลี่ยนนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนไฟ Ambient Light ให้ด้วย เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองมาที่โหมด Efficient อุ๊ย รถบีบแตรฉัน เห็นไหมคะ ไฟเปลี่ยนแล้ว แล้วไฟเขาก็จะมีความเป็น dynamic เป็นความเคลื่อนไหวเหมือนสายน้ำเห็นไหมคะ ไฟเขาระยิบระยิบระยับ ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแค่ Ambient Light รอบคันภายในห้องโดยสารเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนที่ซันรูฟด้วย ซันรูฟก็คือจะเปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกใช้เลยค่ะ อ้อ แล้วถ้าเกิดว่า โอเค เราขับ เราอยากลองโหมด Relax ล่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวดูนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไฟเปลี่ยน หลังคาซันรูฟปิดทันทีค่ะ และม่านรอบคันปิดหมดเลย ปิดรอบคันเลยค่ะ จะเป็นโหมดแบบว่าให้เจ้าของรถได้พักผ่อน ขับรถอย่างผ่อนคลายสบายๆนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวขึ้นมาเลยนะคะ โหมด Relax คือไม่ว่าจะเป็นปิดซันรูฟปิดม่านรอบคันนะคะ เปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ให้ดูแบบว่า soft ๆสบายตา และเบาะนวดก็ทำงานขึ้นมาอัตโนมัติทันทีทุกเบาะเลยนะคะ สุดยอดมาก ราคารถคันนี้ BMW i7 เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่ามากๆกับสิ่งที่เราได้มานะคะ และนี่ค่ะ อีกโหมดหนึ่งก็ไฮไลท์เหมือนกันนะคะ กล้องหน้าหน้ารถนะคะ เปิดขึ้นมาที่ตรงเรือนไมล์รถเลยนะคะ เรียกว่าโหมด เอ อาร์ นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเปิดกล้องหน้ารถขึ้นมา ทำงานพร้อมกับตัว map ค่ะ ที่เราเปิด map ไว้นะคะ เขาจะมี map บอกเส้นทางเราเลยว่าเราจะต้องเลี้ยวไปอีกกี่กิโลถนนเส้นอะไรใดๆ แล้วกล้องเนี่ยชัดมากๆ ขับไปคือแบบสบายมากๆเลยค่ะ อำนวยความสะดวกแบบจัดเต็มนะคะ เวลาเราจะลงรถนะคะ แล้ว แล้วตัวรถเนี่ยเขาจับเห็นว่าด้านข้างเราเนี่ยมีรถกำลังมานะคะ เขาไม่ให้เปิดประตูนะคะ คือทุกอย่างเนี่ย safety มากๆ สุด โอเค มอนเตอร์ขอสรุปเลยดีกว่าจากความรู้สึก ที่เราได้ทั้งลองขับ ลองนั่งนะคะ ลอง feature ต่างๆของ BMW i7 ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ประทับใจมากๆ ประทับเข้าไปในจิตนะคะ เป็นรถที่เชื่อว่าเจ้าของรถเนี่ย จะกลายเป็นคนสองใจทันที ทำไมล่ะ เพราะว่าเลือกไม่ได้จริงๆ ระหว่างอยากจะเป็นคนขับหรืออยากจะเป็นคนนั่ง คือแบบมันไม่สามารถเลือกได้ เพราะว่าเราขับมันก็แบบทั้งสนุกทั้งขับมันขับสบายนะคะ ทั้งนั่งก็คือนั่งสบายมากๆจริงๆค่ะ จะต้องบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆจริง เพราะว่าตัว BMW i เจ็ด คันนี้มีแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเต็มหนึ่งครั้งจะวิ่งได้ หกร้อย กว่ากิโลนะ และแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ม้าเลยนะคะ ซิ่งก็ได้ ทั้งสบายคือครบคันจริงๆ คันนี้อยากจะบอกเลยว่า มันเป็นที่สุดของนวัตกรรมรถไฟฟ้าของ BMW แล้วนะคะ ขอเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ โอเค ซึ่งค่าตัวมอนเตอร์ก็บอกไปแล้วเนาะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดห้าเก้าเก้า นะคะ ท่านใดที่อยากจะสัมผัสเขาด้วยตัวเองนะคะ หรือสนใจ BMW i เจ็ด ก็ติดต่อมอนเตอร์เข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมอนเตอร์ก็จะรอตอบคำถามทุกข้อสงสัยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเนาะปริ่มกับมอนเตอร์ไหมคะคลิปนี้คือมันฟินจริงๆเลยเนาะสวยงามไปหมดเลย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้มอนเตอร์รีวิวอะไร อยากให้มอนเตอร์ทำอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย กด Subscribe ช่องมอนเตอร์ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้เลยสำหรับวันนี้มอนเตอร์ลาไปก่อน บ๊ายบาย อุ้ยอยากไปซิ่งอีกสักหน่อยดีกว่า นะคะ